โลกในทุกวันนี้หมุนเร็วขึ้นด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่พัฒนาไปไกล จนเข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้นแทบจะทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารแบบเห็นหน้า การเจรจาค้าขาย จนถึงการประชุมสัมมนาระหว่างประเทศ โดยไม่ต้องเดินทางถึงกันอีกต่อไป ไลฟ์สไตล์ของคนไทยในทุกวันนี้ คือการซื้อขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ของใช้ เครื่องสำอาง เสื้อผ้า และอื่นๆ อีกมากมาย สร้างความสะดวกสบายทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย แต่ในขณะเดียวกัน ผู้ค้าหรือผู้ให้บริการบางราย กลับฉวยโอกาสนำสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ หรือบริการที่ไม่ตรงตามโฆษณามาเสนอขาย เพราะผู้ซื้อไม่มีโอกาสได้หยิบจับ หรือทดลองสินค้าก่อนการซื้อ หรือบางครั้งสินค้าอาจชำรุดเสียหายก่อนถึงมือผู้ซื้อทำให้เกิดกรณีฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย หรือต้องการเปลี่ยนคืนสินค้าเกิดขึ้นมากมายตามมา เรื่องราวการร้องทุกข์จึงเข้ามาถึงสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคมากขึ้น ซึ่งบางกรณีต้องมีการเจรจาไกล่เกลี่ยที่ทำให้ผู้บริโภคไม่ได้รับความสะดวกสบาย ต้องเสียเงิน เสียเวลาเดินทางมาไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีถึงสำนักงาน ดังนั้นเพื่อเป็นการลดภาระของผู้บริโภค ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค จึงได้จัดทำโครงการระบบไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ หรือ OCPB Mediate ขึ้นมา ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคที่ต้องการร้องเรียน หรือไกล่เกลี่ยข้อพิพาทไม่จำเป็นต้องเดินทางมาถึงสำนักงานอีกต่อไป ช่วยร่นระยะเวลา ลดค่าใช้จ่าย และช่วยลดการปะทะของคู่กรณี อีกทั้งยังตอบสนองนโยบาย เว้นระยะห่างทางสังคมในยุค New Normal ได้เป็นอย่างดี ระบบไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ หรือ OCPB Mediate คือการนำเทคโนโลยีออนไลน์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เมื่อประชาชนมีเรื่องร้องทุกข์กับสคบ สามารถเข้ามาแจ้งเรื่องร้องทุกข์ผ่านทางระบบร้องทุกข์ผู้บริโภค ท่านสามารถแจ้งได้ว่าต้องการเจรจาไกล่เกลี่ยในรูปแบบออนไลน์ หรือที่สคบ เมื่อเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องทุกข์ จะประสานไปทั้งฝั่งผู้ร้องและผู้ถูกร้อง เพื่อทำการนัดหมาย วัน เวลา ในการเจรจาไกล่เกลี่ย ทางเจ้าหน้าที่จะส่งจดหมายเชิญให้ทั้งสองฝ่ายผ่านทางอีเมล พร้อมทั้งลิงก์สำหรับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ เมื่อถึงวันเวลานัดหมายไกล่เกลี่ย ทางผู้ร้องหรือผู้ถูกร้อง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเข้าไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่สคบเป็นผู้ดำเนินการไกล่เกลี่ย หากการไกล่เกลี่ยสามารถตกลงร่วมกันได้ จะได้รับบันทึกข้อตกลงในการไกล่เกลี่ยครั้งนั้น หรือหากไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ จะได้รับบันทึกข้อเท็จจริงในการไกล่เกลี่ย และทำการนัดหมายการไกล่เกลี่ยในครั้งถัดไป เพื่อหาข้อยุติต่อไป ซึ่งทั้งสองฝ่ายจะได้รับเอกสารทางอีเมลโดยอัตโนมัติสำหรับการไกล่เกลี่ยที่ไม่สามารถหาข้อยุติได้ ทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการนัดหมายไกล่เกลี่ยอีกครั้งในวันเวลาถัดไป เป็นอย่างไรบ้างครับ ระบบไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ ใช้งานง่าย สะดวก รวดเร็ว ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก สามารถเข้าใช้งานได้ตลอด ไม่จำกัดเวลาและสถานที่ ช่วยลดภาระผู้บริโภค ลดค่าใช้จ่าย และประหยัดเวลาในการเดินทาง หลีกเลี่ยงการปะทะกันของคู่กรณี โดยมีเจ้าหน้าที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารไกล่เกลี่ยข้อตกลงของทั้งสองฝ่าย และที่สำคัญ OCPB Mediate ยังสอดคล้องกับการใช้ชีวิตในยุค New Normal ด้วยการเว้นระยะห่างทางสังคม แต่ยังสามารถดำเนินธุรกรรมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ระบบไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ หรือ OCPB Mediate โดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นหนึ่งในบริการของภาครัฐยุคใหม่ ที่ใส่ใจและให้ความสำคัญกับประชาชนเป็นหลัก ช่วยลดภาระ ลดเรื่องร้อนใจ ร่นระยะเวลา และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง OCPB Mediate ขอนำคนไทยก้าวสู่โลกไร้พรมแดน กับการไกล่เกลี่ยออนไลน์ที่ไร้ขีดจำกัดอย่างแท้จริง